ผมจะชวนไปกินฮะ <laughs> ปิดท้ายเบรกนี้ฮะ
น่ะกินอะไรคะ
ค่ะ
หลังจากจะไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วนะไปกินกันบ้างคือเมื่อวานนี้ ผ่านไปไปเจอร้าน Tsubohachi ซึ่งเขาจัดเทศกาลปูครับ เอาใจคนชอบกินปู
อืม
คุณผู้ชมที่ชอบกินปูฮอกไกโด
พี่ชอบมาก
คานิ Festival คือปูฮอกไกโดเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ร้าน Tsubohachi เขาคัดมา สาม สายพันธุ์ครับ ปูขน ปูซูไว และปูทาราบะครับ อร่อยทั้งนั้น เพราะว่าเชฟที่ทำเนี่ยมาจากญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ
อืม
import เข้ามามาทำงานนี้โดยเฉพาะนะครับ มีเมนูเลิศรสกว่า ยี่สิบ เมนู นอกจากปูแล้วก็จะมีอาหารทะเลสดใหม่ของญี่ปุ่น หลากหลายเมนูเลยครับ Tsubohachi เนี่ยมีหลายสาขาอย่างเมื่อวานที่ผมไป ผมไปที่สาขานิฮงมูระมอลล์ชั้น หนึ่ง ทองหล่อ สิบสาม
ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือสาขาแรก สาขาที่ สอง อยู่ที่ Beehive Lifestyle Mall Muang Thong Thani สาขาที่ สาม ครับนิฮงมาจินะครับสุขุมวิท ยี่สิบหก และสาขาธานิยะครับ ไปกินกันได้เลย เทศกาลคานิ Festival ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ใครที่อยากจะกินปูไม่ต้องบินไปถึงฮอกไกโด
มา
Tsubohachi
สี่สาขาที่ไก่บอก
สี่สาขาใช่
ซึ่งจบรายการพี่ไก่จะพาไปกินใช่ไหมคะ
คุณน้องครับ ห่างกันครับ <laughs> บอกตรงๆฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นข่าวบันเทิงที่เรามาฝากเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเป็นข่าวพยากรณ์กับน้องโบตันค่ะ